สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเด่นบนสี่ตัวเดินที่หลักหน่วยนะคะ เป็นสูตรใหม่ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสนคูณสองใช้รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยแล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักหน่วยนะคะคูณสองแปดคูณสองนะคะได้ สิบหกนะคะ บวกสองหลักหน่วย บวกเก้าคูณสองนะคะ ได้สิบแปด ใช้แปดนะคะ หกบวกสองนะคะ บวกแปดได้สิบหกเลขเด่นนะคะ ตัวแรกคือหก หกบวกสองนะคะ ได้แปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้านะคะ เก้าบวกสองนะคะ ได้สิบเอ็ดเลขที่ออกนะคะ ห้า เก้า แปด นะคะเข้าที่แปดนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เก้าคูณสองได้ สิบแปด บวกเก้านะคะ บวกเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ เก้านะคะ บวก เก้าบวกแปดบวกเก้านะคะ ได้สิบเจ็ด บวกสี่เป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือหนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะ ได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้สี่ สี่บวกสองได้ หกนะคะ เลขที่ออก หนึ่งหนึ่งหกนะคะ เข้าที่ หก หลักหน่วย งวดถัดมานะคะเก้า คูณสองได้สิบแปด บวกสี่นะคะแล้วก็ บวกสามคูณสองนะคะ ได้หก แปดนะคะ บวกสี่ บวกหกนะคะได้สิบแปด เลขเด่นตัวแรกนะคะ ได้แปด แปดบวกสองนะคะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะได้ สาม เลขที่ออกนะคะ หก เก้าศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ สองคูณสอง ได้สี่นะคะ บวกห้า บวกเจ็ดคูณสองนะคะได้สิบสี่ใช้สี่ สี่บวกห้านะคะเป็นเก้า บวกสี่เป็น สิบสาม เลขเด่นตัวแรกนะคะ ได้สาม สามบวกสอง ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวก สองนะคะ ได้แปด เลขที่ออกนะคะ ห้าเก้าสาม เข้าที่สามนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะห้าคูณ สองได้ สิบนะคะใช้ศูนย์บวกสี่ บวกสี่คูณสองนะคะได้แปด ศูนย์บวกสี่บวกแปดนะคะได้สิบสอง เลขเด่นตัวแรกนะคะคือสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสองนะคะ ได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ ห้าศูนย์สี่ เข้าที่ สี่นะคะ หลัก หน่วย งวดถัดมานะคะห้าคูณสองนะคะได้ ศูนย์บวก แปดนะคะ บวกหกคูณสองได้ สิบสองนะคะ ศูนย์บวกแปดบวกสองนะคะได้สิบ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม สามบวกสองได้ ห้านะคะ เลขที่ออก ห้า ศูนย์ สามนะคะ เข้าที่ เข้าที่แล้วนะคะ สาม หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ สี่คูณสองได้ แปดนะคะ บวกเก้า หลักหน่วย บวกห้าคูณสองนะคะ ได้ ศูนย์ แปดบวกเก้าบวกศูนย์นะคะ ได้ สิบเจ็ด เลขเด่นตัวแรกนะคะ ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวก หนึ่งนะคะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะ ได้สอง คลิปนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือเจ็ด เก้า ศูนย์ สองนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ